มาเลยค่ะ
ไม่ยังไม่อยากแล้ว
เอาเอาเราจะทำยังไงลูก เราถึงจะไม่ต้องแบบโอ้โหติดทุกมือเลยอะเราต้องทำยังไงคะ ตอนที่หนูนั่งนั่งนั่งคุยกัน
ก็อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ก่อน แต่หนูไม่รู้แล้ว
แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ใช้อารมณ์ได้อะ
ก็มีสติก่อน
อืมเครื่องมือที่จะทำให้เรามีสติล่ะลูก นั่นไงกำลังใช้อยู่เลย
สมอง สมองอะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใช้อะไร เมื่อกี้พอถามเสร็จปุ๊บอ่ะเนี่ยใช้อยู่ใช้อะไร ใช่ไหมเมื่อกี้พอบอกเสร็จ <laughs> ใช้อะไรใช้อะไร
ลมหายใจ
อ่าโอเค
อืม
นั่นแหละลมหายใจเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ทำให้เรามีสติเนาะโอเคอ่ะมาพี่
อะไรครับ
ของพี่ของพี่อยู่ในอันแรกใช่ไหมอันแรกใช่ไหมทำทำอันแรกหรืออันที่สองหรืออันที่สามครับอันแรกใช่ไหมอ่าตอนทำเราได้อะไรจากการทำเรื่องนี้เราคิดอะไรกันอยู่เราได้อะไรบ้าง
คิดว่าวาดรูปครับ
อืมแล้ววาดรูปอะไรอะคะ
วาดรูปลิงเกาะต้นไม้ครับ แล้วก็โดนนายพรานยิงตาย
เราดูจำได้
อันนี้ไม่ติดตังแล้ว
เรายังจำยัง
ไม่ติดตังแต่โดนนายพรานยิงเลยเพราะนายพรานรุ่นใหม่
ยังจำได้แรดของยูอยู่
อืมแล้วแล้วทำไมเราถึงวาดรูปนั้นนะ
วาดตาม
หืม
วาดตามตรงนี้
อ๋อวาดตามข้างบนเนาะลิงของพวกเราเป็นลิงที่ฉลาดมีปัญญาไม่ลอกแลกใช่ไหมทำยังไงที่เราจะทำให้ลิงแบบเนี้ยมันฉลาดไปเรื่อยๆไม่พลาด
เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือเอาให้ลิงเรียนหนังสือเนาะโอเคเป็นผู้เรียนให้มากอ่ะโอเค
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
อ่ะ
เออ
รู้
ยังไง
รู้สึกเอ่อว่าลูกอะแล้วก็ไม่มีอะไรทำ
อืม
รู้สึกง่วง
ไม่เราวาดรูปนั่นแหละเราวาดรูปแล้วเรารู้ไหมว่าเราวาดรูปอะไร
วาดรูปเอิมเอิมต้นที่มี
ลิงเกาะ
อะไรนะที่รังผึ้งเยอะมากๆ
อ๋อ
อืม
ต้นที่มีรังผึ้งเออทำไมเราถึงวาดรูปนั้นนะ
มีแต่รังผึ้งครับ ไม่มีใบเลยครับ
ไม่มีไหมไม่มีเลยค่ะ
อืมอันนั้นน่ะสิทำไมเราถึงวาดรูปต้นที่มีรังผึ้งเกาะเยอะมาก
เขาอยากกินน้ำหวานจากรังผึ้งครับ
เดี๋ยวสิให้เขาตอบนี่ชื่อ ซี เค ไงเธออะ
คือเพราะว่า แต่
นี่ก็ช่วยเพื่อนจังเลย
จำไม่ได้แล้วอะ
อ้าวทำไมเราวาดล่ะทำไมเราเลือกวาดที่จะมีรังผึ้งเยอะมากๆ
นะอยากกินมันหรือว่าไง
เพราะว่าอยากให้ลิงมันตาย
อ๋อ
อยากให้ลิงตาย
อยากให้ลิงมันตายผึ้งต่อยลิงจนตายเลยเหรอ
คิดแบบนี้บาปนะ
หึผึ้งต่อยลิงจนตายเลยเหรอ
ไม่อยากเลย
แล้วมันจะตายได้ยังไงอะ
กินผึ้งหวาน
ไม่ได้คิดแบบนั้นคิดอะไรอย่างอื่นแต่ว่าจำไม่ได้
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดบางทีเราก็อยากให้ลิงตายแหละเข้าใจ
ไม่ได้คิดว่าว่าอะไรจะลิงได้
บางทีลิงมันก็น่าเบื่อเนาะอืมโอเค
มันเอาขนมอ่ะ
อ่ะ
ตายได้ไหมอ่ะ
หืม
ตายได้ไหมอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้อยากให้ลิงตายอยากตายเอง <laughs> อ่ะมาเร็ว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 ยังไงคะทำอะไรทำอะไรบ้าง
วาดรูปลิลิงค่ะ
แล้ววาดรูปลิงเป็นยังไงคะหันหน้าไปตรงๆเนี่ยแล้วจะต้องพิงเราทำไมอะเธออะอ่ะว่ามาอ่ะยังไงล่ะเนี่ย <laughs> มีอย่างเงี้ยนี่คืออะไรยังไงเนี่ยหืม
อืม
มันเป็นยังไงมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นอะไรอะคือนั่งคุยอยู่ด้วยกันเนี่ยตื่นเต้นอะไรอะเนี่ยคนอื่นก็ไม่เห็นเราเลยเพราะว่าพี่จอนบัง <laughs> พี่จอนบังทุกคนก็ไม่เห็นเราเราจะไปตื่นเต้นทำไม
อ่าใช่พี่จอนตัวใหญ่เบอเริ่ม
<laughs> เห็นแต่พี่จอนตื่นเต้นพี่จอนเหรอ
อืม
โอเคถ้าไม่ตื่นเต้นพี่จอนก็กระดูกสันหลังตั้งตรงอืม
อึเหรอ
เราจะมานั่งหลังงอไม่ได้นี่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 หลังล่างคดแล้วนะแอน
โค้งใหญ่เลย
ใช่
อ่า
อ๋อ
ซี เค ด้วยนั่นน่ะ
นี่นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ
หลังโค้งเป็นตัว C เลยอืม
หลังล่างคดแล้วอะ
อ่า
พรุ่งนี้ดูให้หน่อยนะอืม
อ่า
ไม่ไหว
อ๋อไม่ไหวนอน
อ่ะวาดอะไร
วาด
เราทำแบบนี้
วาดลิงติดตังค่ะ
วาดลิงติดตังมันเป็นยังไงลิงติดตังของลูกอะ
เป็นลิงที่ไม่ใช้ไม่ใช้สติก่อนเวลาทำอะไรค่ะ
อืม
อ๋อเป็นลิงที่ไม่ใช้สติก่อนเวลาทำอะไรผลมันคืออะไรคะ
แล้วก็จะเละแล้วก็ติด
อืม
ตามในรูปค่ะ
อ๋อ ไม่มีสติก็จะเละแล้วก็ติดไปเรื่อยเลยใช่ไหมโอเคขอบคุณนะคะ
มีคนแอบถ่าย
เออแต่ว่าเอาใหม่ยืด
น่ารักไหม
ไม่ได้นะเนี่ยอ่ะต่อค่ะ
ไปไป
ขอขอคำถามอีกทีได้ไหม
ขอคำถามใช่ไหมคะคำถามก็คือว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วทำไมหนูทำอันนั้นแล้วหนูทำแล้วหนูรู้สึกยังไงกับมัน ที่หนูวาดนะคะลูก
ค่ะ อ่าคือหนูรู้สึกว่าลิงตัวที่ไปติด อ่า อะไรนะคะ
ตัง
ไปติดตังอะค่ะ มันมีกามคุณห้า ก็คือตาหูจมูกลิ้นแล้วก็กายค่ะ อ่า
ตรง ตรง
ถ้าถ้าเกิดว่า
ยืดอก
ตอนแรกอะค่ะ อ่าถ้ามันไม่อยากมาติดตังเนี่ยมันต้อง เอ่อฝึก <laughs> ฝึกสมาธิละกามคุณห้าค่ะ
โอ้โห มันต้องฝึกสมาธิละกามคุณห้าเลยนะสุดยอดอ่ะต่อค่ะลูก
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกขา แลดูเป็นนางงามมากเลยนะขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะคำถามคือสิ่งที่เราทำคืออะไร ใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกยังไงตอนที่เราทำมันแล้วเราได้อะไรจากการทำ
หนูรู้สึกว่า ลิงอะค่ะที่ไม่ติดตังเพราะว่ามีกามคุณห้าค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย เขาเขามีตาเขาก็จะเห็นว่ามันมีตังติดอยู่ เขาก็จะหลบไปได้ค่ะ ส่วนตัวที่ไม่เห็นเพราะว่าเหมือนเขาไม่ใช้กามคุณห้าค่ะ เขาก็เลยไม่เห็น แล้วทีนี้เขาก็ใช้สมองแบบ สัตว์เลื้อยคลานนะคะแบบฉันฉันต้องหนีมันให้ได้ ก็เลยพยายามช่วยด้วยตัวเอง แต่มันทำให้มันแย่กว่าเดิมค่ะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะ
เขา
นพลักษ์เขาอยู่บ้านนี้เขาอาจจะสับสนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าน้องเยอะอะ
คิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ
คิดอะไรไม่ออกแต่หนูวาดรูปสวยมากหนูวาดอะไรคะ
หนูว่าลิงที่กำลังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรแล้วถ้าเราเข้าไปใกล้มันได้ไหม
อ่า
ค่ะ
กำลังสงสัยว่าข้างหน้ามันคืออะไรแล้วเราเข้าไปใกล้มันได้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วลิงตัดสินใจยังไงคะ
ตัดสินใจไม่เข้าไปใกล้ค่ะเพราะว่าเห็นว่าเออลิงตัวอื่นเข้าไปใกล้แล้วติดแล้วออกไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้มันทำให้หนูเรียนรู้อะไรลูกมันเห็นอะไร
เรียนรู้ว่าเราต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะลูก พี่กาย ดอกไม้หนึ่งดอก พี่กายวาดอะไรคะ
สองดอกเลย
สองดอก อ๋อขอโทษ นับผิด เขาขอโทษนะตัวเอง กายวาดอะไรลูก
ไม่รู้
หึ
ไม่รู้
ไม่รู้ ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าดอกไม้สองดอกใช่ไหม วาดดอกไม้หรือเปล่า
อืม
ทำไมพี่กายถึงวาดดอกไม้ครับ
ก็ไม่รู้เลย
ชอบเหรอ ชอบไหม ตอนวาดชอบไหม สนุกหรือเปล่า อะไรที่สนุกที่สุดตอนที่วาดอะ
ดอกไม้
ดอกไม้ โอเค ขอบคุณครับอานาอานามีความสุขไหมครับ คิดก่อน ไม่มีความสุข เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าอยู่นาน
เพราะว่าอยู่นาน เออ <laughs> จริง ไปนอนกันเถอะ เลิกวง <laughs> เพราะว่าอยู่นานอานาเลยไม่มีความสุขใช่ไหมอานาคิดถึงบ้านแล้วใช่ป่ะ
ก็ไปกับยาย
ได้ข่าวว่าขม
ตกลงอานาทำลิงติดตังหรืออานาเป็นลิงติดพ่อ
ไม่ขมไม่ขมหวาน ลอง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  นี่ชิมนะครับ ลองลอง
อานาเป็นอันไหน
ไม่ว่า
ติดใจ
ลองลองลอง
อานาเป็นอันไหน
ป้า
อ๋อ ลิงติดพ่อ โอเค ใช้ได้ อันนี้คือดี จบการสัมภาษณ์อาณา <laughs> อ่ะ มา
ครับ
ครับ
ก็ลิงติดตังครับ
มันเป็นยังไงลูก
ที่ผมว่าใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็ลิงมันใช้อารมณ์ครับ ก็ติด พอติดมือหนึ่งก็ไปติดอีกมือหนึ่ง แล้วก็ติดทั้งมือทั้งเท้า
อืม
อ่า แต่ แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นครับ The end จบครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันจะไม่ติดแบบนี้อ่ะมันทำยังไง
ก็ตั้งสติครับ แล้วก็แบบอาจจะแบบใช้อารมณ์โมโหจนแบบจากตอนแรกที่ติดมือหนึ่งติดสองมือใช่ครับ แล้วก็เผลอสะบัดไปโดนต้นไม้ และไอ้ตัวตังเนี่ยครับก็ไปติดกับต้นไม้ แล้วมันก็เออนึกออกได้ว่าเออเราน่าจะใช้สติ แล้วก็ใช้ตรงนั้นแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้มันหลุดมาได้
อืม
โดยการที่เอาตังไปติดกับต้นไม้แทนครับ
โอเค เอาตังไปติดกับต้นไม้แทนนี่แบบสุดยอดเลยนะ เอากรรมคุณออกไป โอเค มาลูก
ลิงลิง ลิงติดตังใช่ไหมครับแล้วลิง ลิงใช้อารมณ์แล้วก็ มือแรกไปติดแล้วทีนี้ มันก็ ไม่รู้จะเอาออกไงก็เลยเอาอีกมือไปช่วยครับแล้วก็ แล้วก็อีกมือก็ติดอีกแล้วก็โมโหครับก็เลยเอาติดหมดเลย ติดหมดเลยแล้วก็ก็เอาปากไปติดด้วยแล้วก็ออกไม่ได้ครับ ครับ
แล้วเราทำยังไงมันถึงจะออกได้ เรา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 ลองลองหา หาตัวคีย์ไหมว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะไม่ไปจนกระทั่งถึงมันติดหมด
ก็พอมือแรกติดถ้าลิงใช้สติก็ ก็เรียกเพื่อนมาช่วยก็ได้หรือว่า จะทำไงก็ได้ให้มันออกครับโดยที่ไม่ต้องเอามือ <coughs> ไม่ต้องเอามือเอาเท้าไปช่วยครับ
อืม
ครับ
โอเค อ่ะคนสุดท้าย
ชมพู่ค่ะ
ใช่ชมพู่ มา
ที่วาดติดตังใช่ไหม
ค่ะ
ใครวาดใครวาด
หนูค่ะ
หนูวาดอ่ะ
พูดยังไงอะ
หนูวาดตอนที่หนูวาดอะหนูวาดอะไรแล้วก็หนูได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่หนูวาด
หนูวาดลิงสองตัวค่ะ ลิงตัวหนึ่งแบบเขามีสติกับลิงตัวหนึ่งที่ไม่มีสติ ลิงไอไอตัวลิงที่ไม่มีสติเนี่ยมันแบบมันเดินแบบ เดินไปแล้วมันก็ไปติดกับตังเข้าแล้วทีนี้มันก็งงว่าอะไรติดเท้า มันก็เลยไปเหยียบอีกอันหนึ่ง <laughs> แล้วมันก็ติด แต่ว่า ไอตัวที่มันไม่ติดเนี่ย มันสังเกตเห็นนะคะ มันก็เลยไม่ติด ค่ะ
โอ้ยเจ็บแล้ว
แล้วหนูรู้ไหมว่าจะช่วยไอ้ลิงที่ติดตังน่ะออกมาได้ยังไง
อาจจะเพื่อนช่วยเพื่อนก็ได้ค่ะ
แล้วถ้ามันต้องช่วยตัวเองให้ออกมา มันจะช่วยตัวเองให้ออกมาได้ยังไง
ก็ไปติดต้นไม้
อ่ะลองคิดลองคิด ถ้าเรียกเราเพื่อนไม่มาแล้วมันต้องช่วยตัวเองแล้วอะมันจะช่วยตัวเองออกมาได้ยังไง
ลิงนั่งสมาธิได้ไหม
เอิม อาจจะ ใช้สมอง ใช้สมองคิดแบบ ตั้งสมาธิ ให้ตัวเองมีสติ
ไม่ได้เลยลิงจะคิดได้ไงเนี่ย
ได้ไหม
ลิงคิดได้ลิงคิดได้สิลิงฉลาด
อืมนั่นแหละค่ะแบบคิดแบบหาวิธีให้ตัวเองออกมาให้ได้อะ
อืม ตั้งสติใช่ไหม โอเคขอบคุณค่ะอ่ะแล้วทำไมตอนแรกอยู่ในวงดีๆ แล้วเธอก็ออกไปเธอก็ช่วยเขาวาด